สวัสดีครับ วันนี้ก็ปิ๊กมาปะกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือนะครับ ประจำวันที่ 17 มิถุนายน 2566 กันนะครับ เราก็มาติดตามแผนที่อากาศเจ๊านี้กันก่อนนะครับ จากลักษณะที่เห็นก็จะมีลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับกำลังปานกลางเนี่ยก็ได้พัดปกคลุมในส่วนของบริเวณประเทศไทยของเฮานะครับ แล้วก็มีลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ก็ยังปกคลุมในส่วนของบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับ ก็ทำให้ภาคเหนือของเฮาเนี่ยก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอยู่นะครับ ประมาณ30% ถึง 40%ของพื้นที่นะครับ โดยรายละเอียดของภาคเหนือตอนบนวันนี้นะครับ ก็มีฝนฟ้าคะนองนะครับ30%ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากเนี่ยก็อยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดน่านนะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับ คาดว่าจะอยู่ที่ 34 นะครับถึง 37 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนต่ำสุดวันพุธนะครับอยู่ที่24นะครับถึง 26 องศาเซลเซียสครับ ภาคเหนือตอนล่างวันนี้นะครับก็มีฝนฟ้าคะนองนะครับ40%ของพื้นที่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่บริเวณจังหวัดตากนะครับ พิษณุโลก พิจิตร และก็เพชรบูรณ์นะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับคาดว่าจะอยู่ที่ 35 นะครับถึง 37 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนต่ำสุดวันพุธนะครับอยู่ที่ 25 ถึง 27 องศาเซลเซียสครับ ในระยะนี้นะครับภาคเหนือของเราเนี่ยก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องอยู่นะครับ แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยก็จะค่อยๆลดลงไปนะครับ แต่ก็ยังคงตกเป็นบางพื้นที่ได้อยู่นะครับ อย่างไรก็ขอให้ติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศต่อเนื่องไว้โตยนะครับ หากมีข้อสงสัยสอบถามพยากรณ์อากาศนะครับ 053-277919 ก็โทรมาสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ขอจบรายงานพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน